ครับ วันนี้จะมาพูดถึง การเยียวยาใบขับขี่นะครับ ที่ มีโรคโควิดเข้ามานะครับทำให้เรา ไปติดต่อ ไปติดต่อที่ขนส่งลำบากนะครับ ก็ กรมการขนส่งทางบกครับเผยตั้งแต่ วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันหกสิบสี่ ครับ เปิดให้ลงทะเบียนจองคิวทำใบขับขี่ใหม่สำหรับ ผู้ไม่เคยมีใบขับขี่มาก่อนครับ ทางแอปพลิเคชัน ดี แอล ที Smart
เคว้งนะคะงานจากเพลงไทยด้วยนะกลับมาอยู่ด้วยกันค่ะในชั่วโมงที่สองของ
Q นะครับ กรมการขนส่งทางบก
กันเหมือน
เผยตั้งแต่วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันหกสิบสี่ เปิดให้ลงทะเบียนจองคิวทำใบขับขี่
มากนะลิ้นเริ่มแข็งแล้วนะคุณผู้ฟัง
สำใหม่สำหรับผู้ที่ไม่มีใบขับขี่มาก่อนนะครับทางแอปพลิเคชันนะครับ
เดิม นะคะ
ย้ำทางสำนักงานขนส่งทุกแห่งดำเนินการ ตามมาตรการสาธารณสุข ลดขั้นตอนจำนวนคนนะครับ นาย จิรุต วิสารจิตนะอธิบดีกรมการขนส่งทางบกครับเปิดเผย
ค่ะติดตามรับฟังเราได้เหมือนเดิม
ว่าจากสถานการณ์ของโรคโควิดนะครับ
คอร์ดแอปพลิเคชันกันด้วย
การขนส่งมีความห่วงใยประชาชนได้มีการประเมินสถานการณ์และปรับรูปแบบ ให้บริการประชาชนด้านต่างๆมาอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างไรก็ตามสถานการณ์โควิด ในพื้นที่ หลายพื้นที่ที่มีแนวโน้มคลี่คลายไปในทางที่ดี ขึ้นทางสปก.และสบค.ได้ผ่อนคลายให้ประชาชนกลับมาทำกิจกรรมทาง เศรษฐกิจและสังคมได้มากขึ้นนะครับ ดังนั้นกรมการขนส่งจึงผ่อนคลายการให้บริการทางสำนักงานขนส่งทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ สามารถให้บริการ ใบ อนุญาตขับรถและประจำรถ ได้ตามปกติทุกกระบวนการโดยเฉพาะการ ให้บริการด้านใบอนุญาตขับขี่ใหม่นะครับ ก็ลงทะเบียนได้ที่ทางแอปพลิเคชันนะครับของกรมการขนส่งนะครับ ผู้ที่จองคิวล่วงหน้าที่ได้รับคิวตั้งแต่วันที่ หก ตุลาคม สองพันสิบสี่ ต้นไปนะครับ สามารถเข้ารับบริการได้ตามวันและเวลานัดหมาย ตามปกตินะครับ อธิบดีกรมการขนส่งทางบกกล่าวเพิ่มเติมว่าการให้บริการด้านใบขับขี่ และ ผู้ประจำรถทุกกระบวนงานต้องดำเนินการตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเข้มงวดและ บริหารจำนวนการให้บริการประชาชนผ่านระบบการจองคิวทำให้ ไม่สามารถ ให้บริการได้เต็มศักยภาพนะครับเหมือนในสภาวะปกติกรมการขนส่งทางบกจึงได้ประสานงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขอให้ผ่อนผันการใช้กฎระเบียบข้อบังคับ คำสั่งกับผู้ได้รับใบอนุญาตขับรถและ ใบอนุญาตเป็นผู้ประจำรถที่สิ้นอายุแล้วนะครับสามารถใช้แสดงต่อเจ้าหน้าที่ ได้จนถึงที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งยังได้กำหนดให้มีมาตรการเยียวยาสำหรับผู้ที่ ใบอนุญาตขับรถและใบอนุญาตเป็นผู้ประจำรถ สิ้นอายุเกิน หนึ่ง ปีหรือ สาม ปีนะครับ ระหว่างวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกอบด้วยใบอนุญาตขับรถ ตาม กฎหมายว่าด้วยรถยนต์สิ้นอายุเกิน หนึ่ง ปีแต่ไม่เกิน สาม ปีได้รับการยกเว้นการทดสอบข้อเขียน สอง ใบอนุญาตขับรถตามกฎหมายว่าด้วย รถยนต์สิ้นอายุเกิน สาม ปีได้รับอนุญาต ยกเว้นการทดสอบขับรถ กรณีใบอนุญาตขับรถชนิดส่วนบุคคลชั่วคราวสิ้นอายุกว่า สาม ปีให้ผ่าน การอบรมตามหลักสูตร ในวิชา ที่การ ที่กรมการขนส่งทาง บกกำหนดไว้นะครับ จากเดิมอบรมไม่น้อยกว่า ห้า ชั่วโมง ได้รับสิทธิเยียวยาเป็นอบรมในหลักสูตรใช้เวลาไม่น้อยกว่า สอง ชั่วโมง และสามารถ อบรมผ่าน e-learning ได้ สาม ใบอนุญาตเป็นผู้ประจำรถตาม กฎหมายว่าด้วย การขนส่งทางบกสิ้นอายุเกิน สาม ปีได้รับการยกเว้นการทดสอบขับรถเท่านั้น ส่วนเอกสาร ประกอบการขอรับ หรือ ต่ออายุใบอนุญาตขับรถหรือผู้ประจำรถ เช่นใบรับรองแพทย์ หนังสือรับรอง การผ่านการอบรมและทดสอบคำขอที่ยังดำเนินการไม่แล้วเสร็จภายใน เก้าสิบ วัน ผลผ่านการอบรมจากระบบ e-learning ให้สิ้นอายุ อนุโลมให้ใช้ประกอบการดำเนินการ ด้านใบอนุญาตขับรถ ได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของ ประชาชนนะครับ ก็ มีสิทธิพิเศษ หลายอย่างนะครับ ตามที่บอกนะครับ ข้อหนึ่งถึงข้อสามนะครับ ใบขับขี่ ก็ดำเนินการตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็กดไลค์กด ติดตามไว้นะครับ จะได้นำเรื่อง ที่เกี่ยวกับตัวเรามาเสนอนะครับ ครับ สวัสดีครับ